อ่าวันนี้วันที่แปด เนาะ อ่าวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิ สิบเอ็ดตุลาเอ่อสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อพรุ่งนี้ เอ่อก็จะเป็นวันสำคัญ ที่คุณลูกทั้งหลายจะได้ จะได้แสดงออกนะว่าเรามีพ่อแม่เรามาทอดทิ้งพ่อแม่ แต่สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้เนาะ ในส่วนของเอ่อการศึกษาพระธรรมวินัยของพระสงฆ์นั้น ท่านก็วางหลักสูตรไว้เป็นสองอย่าง ก็คือนักธรรม และบาลี ตั้งแต่ กรุงรัตนโกสินทร์มาเนาะ การศึกษาก็พัฒนามาเรื่อยๆ แต่นี้ในในโลกของความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ย เราท่านทั้งหลายเนี่ย ก็ ทราบกันดีว่า มีการเปลี่ยนแปลงทีนี้เราจะปรับตัวยังไงเก็บการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นประโยชน์เนาะ ต่อตัวเราเนี่ยเราก็ต้องมองว่า หนึ่งก็คือว่า ต้องให้ความสำคัญนะนะศรัทธา คือต้องมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราได้เรียนรู้ถ้าเราได้ ปรับปรุง แล้วก็เอามาใช้ใน เอาสิ่งที่เรียนรู้นั้นมา วิเคราะห์วิจารณ์มาใช้ อาจจะเป็นกรณีเกี่ยวกับอาชีพของเราก็ได้หรือว่าความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ หรือว่าความเป็นอยู่ของเราเองก็ได้ว่า เราจะเรียนรู้ ในพระธรรมวินัยนี้นะสิ่งที่เรียนรู้หรือว่าเป็นเข็มทิศ เราจะไปสู่ การดับทุกข์ได้หรือว่าการปฏิบัติ เพื่อความยั่งยืนของเราเองเนี่ยในชีวิตของความเป็นพระเป็นเณรเป็น แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีนะไม่ได้พูดรวมๆเลยเนาะ ว่า จะต้องอืม เชื่อมั่นว่าพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของเราได้ นะจะต้องเชื่อมั่นว่าการศึกษาการเรียนพระ นักธรรมบาลีนี้นะ มี ความเป็นไปได้ที่เราจะได้เปิดหูเปิดตาของเราก็คือเปิด การเรียนรู้กับ พระธรรมวินัยนี้ให้มากขึ้น ถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งก็คือว่าการพัฒนาจิตใจของเราตั้งแต่ เราได้เรียนรู้มาเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างหนึ่งพฤติ